สวัสดีครับ ผมแอดมินเพจตัว amibroker LuiHoon Style นะครับ ที่ทำเพจเกี่ยวกับตัวการใช้งาน amibroker ในเชิงของ อาจจะไม่ใช่กึ่งของทางโปรแกรมเมอร์หรือมีโค้ดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัว amibroker เนี่ยเป็นเครื่องมือในการเทรดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการพลิกแพลงการดัดแปลงการตีความมากกว่านะครับ ยังไม่ได้เน้นไปพัฒนาถึงเรื่องระบบการซื้อการขาย เพราะว่าถ้าเป็นตัวการซื้อการขายเนี่ยผมจะทำไปไว้อีกเพจหนึ่งนะครับ ก็คือเพจตัว อะไรนะจำชื่อเองก็ไม่ได้ละนี่ครับเพจนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการส่งคำสั่งซื้อขายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือรอให้ทางตลาดเขา อนุญาตนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายๆโบรกเกอร์เริ่มเข้ามาใช้แล้ว โอเค ในส่วนของเราที่ผม ได้ถามไว้วันนั้นนะครับ ว่ามีพอดีจริงๆมีน้องมาถามว่าการทำตัวชาร์ตนะครับที่เป็นลักษณะหลายๆ time frame ในหน้าจอเดียวกันเนี่ยทำยังไง ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะมา แชร์วิธีการนะครับ เป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆเลย เอาตั้งแต่ basic เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคำสั่งหนึ่งในชุดของ amibroker นะครับ มันเป็นคำสั่งแยก time frame เราก็ลองค้นดูครับ amibroker Ami นะครับ amibroker แล้วก็อะไร set time frame เนี่ยฮะ set time frame นะครับ มาดูซิ ชื่อมาน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไงครับ มันเป็นคำสั่งแยก time frame เนี่ยครับ ก็จะมีการใช้คำสั่ง set time frame ที่ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ปึ๊บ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 มันมีหลายคำสั่งนะ แต่ว่าวันนี้เรามาทำแค่ตัวเดียวก่อนนะ มันจะมีพวกนะครับ test price ก็มีนะครับ expand compress นะ ตอนนี้เรามาพูดถึงตัว แค่ตัวนี้ set time frame ตามช่วงเวลาที่เราจะใช้นะครับคำสั่งตัวนี้เวลาที่ใช้เนี่ยมันจะ เปิดด้วย set time frame กี่นาทีก็ว่ากันไป แล้วก็มาปิดด้วย time frame ตัว restore สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นหรืออะไรมาก่อนเนี่ยลองค่อยๆฝึกไปบ่อยๆนะครับผมไม่ได้ ไล่คอร์สแบบสอนขึ้นมานะ อันนี้ถ้าจะแบบพื้นฐานนี้ก็อาจจะบางส่วนอาจจะไปดูจากวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ใน YouTube แต่อีกส่วนหนึ่งก็ล่าสุดเห็นมีน้องไฮนะครับ ที่น้องก็ทำตัว amibroker เหมือนกันเนี่ยเขาทำเป็นวิดีโอสอนไว้ฟรีนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูก่อนได้นะ แต่นี้จะเป็นเทคนิคลูกเล่นและเอาการเข้ามาใช้งานนะครับ วิธีการก็คือ copy นี้แล้วกันนะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเขียนอะไรมากมาย ผมก็จะอยากได้อะไรผมก็ copy ขึ้นมา ตัวอย่างนี้ที่ผมต้องการ ทำก็คือผมต้องการที่จะเอาเคสของ candlestick ก่อนแล้วกันนะครับ จะทำเป็นลักษณะ candlestick แบบหลาย ๆ time frame ให้ดูกัน ปิดของเก่าไปก่อน นะครับ เอาขึ้นมาใหม่ ไฟล์ new แล้วก็เป็น blank chart นะชาร์ตเปล่าๆว่างๆเลย ฉะนั้นผมก็จะเริ่มโอเค ผมจะเอาใส่โฟลเดอร์นี้ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่เลย นะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ จึ๊ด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 มันไม่ให้สร้างโฟลเดอร์อนุญาตปิด AmiBroker ตัวนี้ไปก่อนแล้วผมจะเข้าไปสร้างโฟลเดอร์พอดีผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูหลายอันนะครับ มันจะมีทั้งพวก MACD พวกอะไรอะ Heikin Ashi อะไรอย่างเงี้ย ผมจะเข้ามาทำโฟลเดอร์ใส่ AmiBroker ใหม่ ก็เข้ามาที่โปรแกรม นะครับ ไฟล์ AmiBroker ผมอยู่ที่นี่เป็น 64 บิต ผมก็จะเข้ามาที่ Formula นะจะมีโฟลเดอร์ เยอะแยะไปหมดเลย ผมก็เริ่มสร้างชื่อโฟลเดอร์หนึ่งไว้บอกว่า ผมชอบให้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมมัน 001 ละอันนี้ก็เป็น 000 0 ตัวนี้ 01 มันจะได้ขึ้นก่อนนะครับ multi time frame Indicator นะครับ ตรงนี้ไปเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ rename ออกไปนิดนึงจะได้อยู่ลำดับที่ 2 ก็ได้ นะ คือผมมาทำโฟลเดอร์เปล่าๆทิ้งไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเวลาที่ผมเข้า AmiBroker อีกทีนึงครับผมจะมีโฟลเดอร์ที่จะไว้ใช้เก็บนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันมีวิธีการสร้าง โฟลเดอร์แบบนี้จากวิธีอื่นหรือเปล่า แต่ผมใช้วิธีนี้นะครับ ผมก็จะได้โฟลเดอร์มาละหนึ่งอัน ทีนี้ผมต้องการที่จะสร้าง indicator นะครับ ตัว candlestick สำหรับ 5 นาที ผมก็คลิกขวาแล้วกันนะผมก็บอก formula เนี่ยครับตรงนี้นะ formula เนี่ยมันมีโฟลเดอร์นะครับ แต่ว่ามันจะให้สร้างย่อยเฉพาะโฟลเดอร์ของตัวที่มีอยู่แล้ว แต่ถ้านอก root แบบนี้มันไม่ให้สร้าง ผมก็ formula ขึ้นมาสมมติ โอเค กด F2 ก็ได้นะครับไม่ใช่สิพูดมันไม่ใช่ rename คลิกขวาแล้วก็ rename บอกว่า candle เป็น candlestick เป็น M5 นะครับ ก็คือ 5 นาทีแล้วกัน ครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาอีกแยกไปเลยนะครับ formula candle M15 อันนี้ก็คือสำหรับ 15 นาที สร้างไฟล์ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนที่เอาโค้ดมาวางเนี่ย เราจะได้แปะง่ายๆไปเลย candle M 30นะครับ ก็คือ 30 นาที แต่ก็คลิกขวา new candle H1 แล้วทีเนี้ยนะครับ H1 คลิกขวา new Candle H มันก็อาจจะมี H2 คือ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไป A N นะ A N D L E H4 ก็คือ 1 แท่งเท่ากับ4ชั่วโมง แล้วก็ไป Daily นะครับ B1 นะครับ คือบางทีถ้าโหลด 5 นาทีอาจจะทำเผื่อไว้ก็ได้นะครับยังไงทำแล้วก็ทำให้มันครบๆไปเลย D L E แต่มันอาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่าถ้าไล่จาก 5 นาทีมันจะน้อย Candle Week 1 นะ ใครอยากทำ M1 ก็สร้างขึ้นมา โอเคนะครับ ก็ไปหาพอเราได้แล้วนะครับ คลิกขวา แล้วก็ edit นะครับ คลิกขวา edit เนี่ยเพื่อที่จะให้มันเปิดไอ้เจ้าตัว ไอ้ที่เหมือนอะไรนะโปรแกรม editor มาเนี่ย AFL Formula Editor นะครับ ก็คลิกขวาไปเลยทีละอันชึบเห็นไหมครับ แล้วก็ edit เนี่ยมันก็จะเปิดแท็บนะ M5 M15 ตามที่เราตั้งชื่อ แล้วก็เปิดไว้ให้หมดเลย edit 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 นะครับ ก็ไล่ไป ฟึบครบแล้วนะ ทีนี้ เราก็มาว่า ผมก็จะมาตั้งโครงไว้ก่อน set time frame ตัวนี้นะครับ อย่าลืมเอาเครื่องหมายคอมมานี้ไปด้วย นะครับ Candle เริ่มจากตัวนี้นะครับ 5 นาที enter ไว้หน่อย แล้วก็ปิด คือมันเป็นการที่จะระบุว่าในโค้ดนี้ นะครับ ถ้าเปิด time frame ไหนก็ตามแต่นะครับ ที่ time frame ไหนก็ตามแต่ ที่มี Data เล็กกว่านะครับ มันจะระบุให้ เช่นถ้าเรา โหลด Data 5 นาที เราก็สามารถที่จะเปิด 5 นาทีได้ แต่ถ้าเราไปโหลด Data 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วเรามาโหลด set time frame เป็น 5 นาที มันจะไม่รู้จัก เพราะว่า Data ที่มันเข้ามา น้อยที่สุดของมันคือ 1 แท่งก็คือ1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นน้อยกว่านี้มันไม่รู้จักมันก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเห็นภาพว่าทำไมผมถึงในตัวหน้าจอเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ 5 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะแปลงเป็นหลายๆนาทีให้ แต่ว่าตอนนี้เอาโครงสร้างมันก่อน ก็ เริ่มมาจากตัวนี้เสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้ นะครับ ตัว set time frame restore ก็คือคืนค่านะครับ format เขาเป็นอย่างนี้ ส่วนโค้ดเนี่ยเขาจะให้มาอยู่ตรงแถวนี้นะครับ นี่คือช่วงที่เราจะเอาโค้ดตัว candle มาวางแล้วกันนะครับ แล้วก็ copy นะครับ วางมาให้หมดเลย นะ วางไปนะครับ ทีนี้มันจะมีคำสั่งอยู่ว่าถ้าเป็น 5 นาทีเนี่ยเขาให้ใช้ in 5 minutes แต่ถ้าเป็น 15 นาทีเนี่ยเขาใช้เป็น 15 นาทีได้ แต่พอเป็น 30 เนี่ยมันจะเป็น 30 min ไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย 30 นะครับ สมมติ เช็ค นะมันจะบอกว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว 30 เนี่ยเราต้องเปลี่ยนมันมีแค่ 15 ใช่ไหมครับ 15 ทำเป็น 30 ก็ต้องเอา 2 มาคูณ นะครับ เช็คนะครับได้แล้วนะครับแต่ยังไม่มีโค้ดตรงนี้นะเพราะฉะนั้น30 นาทีมันจะไม่เหมือนชุดนี้นะครับเพราะ1ชั่วโมงเนี่ยคำสั่งมันจะเปลี่ยนเป็น in hourly นี่นะครับ hourly ทั้งเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็น2ชั่วโมงเราก็เอา1ชั่วโมงถูกไหมฮะ in hourly 2ชั่วโมงเอาอะไรคูณเอา2คูณ นะครับ4ชั่วโมงล่ะ4ชั่วโมงก็เอา4คูณ เห็นไหมครับ ถ้าเป็น daily อ่ะ daily ไม่ต้องคูณแล้วเปลี่ยนเป็น in daily นะครับส่วน weekly ก็เป็น in weekly monthly ก็จะเป็น in m o n t h l y monthly นะครับ จบนะเราได้ละ Indicator ตัวนี้คือตัวที่จะบล็อก time frame มันแต่ละอัน ผมก็จะไปหาโค้ดของผมแล้วกันนะครับไปดู candle ที่ผมเคยเก็บไว้ เนี่ย candle basic นะครับลองดับเบิลคลิกดูซิมันเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นการแสดงผลแท่งเทียน นะครับ ใช่ไหมโอเคนะครับมันเป็นการแสดงผลแท่งเทียนแบบนี้ เราจะคลิกขวา edit นะครับที่โค้ดที่เราต้องการ หรือจะคลิกขวาจากชุด เนี่ย นะครับในตัว Windows มันก็ได้เดี๋ยวตอนท้ายๆผมจะทำให้ดูเวลาที่เราอาจจะผสม 3-4 สูตรใส่ด้วยกันแล้วเราก็เอาไปใส่นะแต่ตอนนี้เราเอาแบบพื้นๆกันไปก่อนนะครับปูพื้นกันไปด้วยกัน ปึ๊บกลับมาที่นี่โอเคนี่คือโค้ด candlestick นะครับโค้ดนี้มีอะไรบ้างนะ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นอันนี้ก็ยังไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวตามมันไปเรื่อยๆแชร์กันมาเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของโค้ดของ amibroker เนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้ เขาจะมีการประกาศไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับเป็นลักษณะเหมือนประกาศ property ว่านี่คือ ตัวนี้นะครับ property of นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสี background นะ color นะครับ color เขียว color แดงอะไรต่างๆแล้วเขาทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ ค่า ตัวนี้ผมไม่ได้ผมยังไม่ลงรายละเอียดนะแต่เราสรุปว่าอย่างที่บอกครับเราใช้ในเชิงของการเอาไปใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลึกๆเนี่ย ผมทำ layout ไว้แล้วนะครับว่าผมจะ เล่าเรื่องอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยฮะนี่คือคอนเซ็ปต์ที่ผมคิดว่านะ ผมจะค่อยๆเล่าไปนะตั้งแต่รู้จัก amibroker การติดตั้งการเชื่อมต่อ Data การใช้งานในส่วนของ Fundamental การเริ่มเขียนโปรแกรมแบบพื้นๆอย่างเงี้ยแล้วก็การเอาไปใช้งานจริงนะครับปูพื้นเรื่องอะไรเนี่ยระบบเทรดนะครับสัญญาณต่างๆแต่ช่วงนี้ผมมาทำนี่เลยนะพอมีคนถามมาผมก็ ว่างๆก็มานั่งทำตรงนี้นะครับอันไหนอยากทำอันไหนเดี๋ยวก็เดี๋ยว ค่อยๆทำไปนะครับผมไม่ค่อยได้โฟกัสที่จะไล่เรียงเป็นคอร์สอะไรเพราะว่าถือว่าทำมาแชร์กัน นะครับโอเคนะงั้นเรื่องโค้ดตัวเนี้ย ปิดไปก่อนนะแต่ให้พอจะเข้าใจว่าไอ้โค้ดตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าจะเปลี่ยน candle ก็คือเปลี่ยนสีอะไรเป็นสีเหลืองนี่เห็นไหมครับ สีแดงเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ได้นะครับ reset กลับมันก็จะกลับค่า default background จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นไหมอย่างนี้นะครับไม่เอาก็ reset กลับสมมติว่าผมจะใช้ candle ตัวนี้แล้วเดี๋ยวตัวโค้ดตัวนี้ผมก็จะแปะมาให้ในตัวเพจเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเอาไปใช้กันได้ กลับมา ก็ copy เลยนะครับ ปึ๊บขึ้นมา เอามาแทนไอ้ที่เราวางไว้เนี่ยครับเห็นไหม xxx นะครับผมก็แทนไป ก็แทนไป ชึบ ผมก็แทนไปเรื่อยๆ ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บโอเค เสร็จแล้วก็ save นะครับเช็คนิดนึงมันมี error ไหมอย่างเงี้ย save ไป week หนึ่งกด save week หนึ่งกด save นะครับ4 ชั่วโมงกด save save H1 อ่ะกด save 30 15 5 save หมดแล้ว นะครับมาลองดูกันนะจบละ candle ก็ปิดไปหน่อยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ใส่ label ให้นะแต่ให้เห็นภาพก่อนผมก็ double click ที่5นาทีปึ๊บผมได้มาแล้วนะครับขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น5นาทีเนี่ยเปลี่ยนเป็น5นาทีเราก็จะเห็นแล้วเราได้ candle 5นาทีขึ้นมาที่1เรา double click ตัวที่2นะครับ ลอง double click ขึ้นมาแล้ว ตัว30นาที นะครับ1ชั่วโมง double click ต่อไปเลย C D1 W M ปึ๊บมันแรกมากด close นะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้แล้วไอ้ข้างบนนี่คือ5นาที15นะครับ30นะครับเพราะฉะนั้นตีความหมายยังไงบ้างอย่างเช่นมันก็หมายความว่า อย่างเงี้ยไอ้ตัวแท่งหนึ่งอ่ะคือ15นาทีมันก็จะเกิดจาก3แท่งเนี้ย นะครับรวมเป็น1แท่งส่วนตัวเนี้ยนะสังเกตว่าเราไม่มี label เราก็จะจำไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ label เข้าไป นะครับ label ก็คือชื่อที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับเราไม่ได้เน้นเรื่องที่จะมานั่ง programming เราเน้นใช้งานในการเทรดผมก็จะไปหาดูจากของเก่าๆที่ผมเคยทำไว้อ่ะแถวๆนี้ก็ได้ นะครับผมก็คลิกขวาที่สักอันหนึ่งประเด็นนี้ผมจำได้นะเนี่ยฮะช่วงนี้มันก็คือชุด คำสั่งนะ copy นะครับ copy เฉพาะตัวนี้ แล้วก็กลับมาเอามาวางในตัวแต่ละ time frame นะครับขยายนิดนึง ไม่งงนะ ส่วนใหญ่ก็คือก็วางของผม วางตรงนี้ก็ได้ enter ลงมานิดนึง แล้วก็วางมันลง นะครับ เพื่อให้มันง่ายขึ้นผมเลือกปุ๊บอย่างนี้แล้วกัน ผมก็ไปวาง ในทุกๆแท่งเทียน เอ้ยไม่ใช่ทุกๆ indicator นะครับ อย่างนี้ โอเค พอครบ ผมก็จะมาแก้นะครับ ในชุดคำสั่งมันก็จะมีประกาศ set font set ขนาด set สี background เห็นไหมครับ ข้อความอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาดู อันนี้เป็นอะไร เป็น candle 5 นาที แล้วก็เขียนเข้าไปตรงนี้ครับ แก้เฉพาะที่อยู่ในฟันหนูนะครับ แล้วก็เขียนไป candle 5 มิล นะครับ แล้วก็ copy ไปก็ได้นะ copy ข้อความนี้เพื่อจะไปวางในตัวไฟล์อื่นๆ copy status ปึ๊บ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 นะครับ อย่างอื่นผมยังไม่อธิบายนะ ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยๆแกะกันไป เพราะว่า เราเน้นในเชิงของการใช้งานนะครับ ตัวนี้ล่ะเราก็เอาเทควาง นี่เป็นอะไร 15 แล้วก็ใส่ 1 เข้าไป ก็เป็น 15 30 แล้วก็มาทางครับ ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็น 30 นะครับ ตัวนี้ล่ะ 1 ชั่วโมง เราก็มาเปลี่ยนเป็น เอาเฉพาะนี้ก็ได้แล้วนี้ เอาเฉพาะคำว่า candle นะครับ มาแทนคำว่า APX นะครับ ชึบ ชึบ นะครับ แก้ไป เอามันมีตรงนี้มา session begin เราไม่ได้ใช้ตรงนี้ตัดออกไปก็ได้นะครับบางทีผมก็ลืมก็มา ตั้งแต่แถวๆนี้นะครับ range เนี่ยชุดคำสั่งนี้ไม่ได้ใช้ผมก็มาผิดนะ ลบออก นะครับชึบ อันนี้ไม่ได้ใช้ลบออก ชึบ นะครับ ลักษณะที่ผมใช้งานต้องขออภัยนะ ส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกผมไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเขียนให้ถูกหลักโปรแกรมอะไรเนี่ยอาจจะเรียกว่า ไกลเลยผมใช้งานได้ประมาณอย่างที่เห็นใช้งานกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วเช็คหน่อยสิ5 นาทีถูกไหม15 30 candle 1 ชั่วโมงนะครับกดคำว่า candle ไป double click ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ candle 2 ชั่วโมง นะครับตัวนี้ candle 4นะครับใช้นี้ candle D1 ไว้ก็ได้นะแล้วก็เขียนมัน daily ไหนก็ไหนๆแล้วก็ weekly ไปซะ นะครับ ตัวนี้ monthly นะครับจริงมันต้องเอา monthly candle นะก็จะมาเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ กด save ฝึก1กด save กด save กด save ฝึกนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ candlestick เรียกว่าเป็นหลักนะ เป็นหลักเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อ่านจำเขาเรียกว่าชื่อมันนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าผมอ่านยังไงนะครับ โอเค เสร็จแล้ว save หมด โอเค มาถึงอันนี้ลบทิ้งไป คลิกขวากด close คลิกขวากด C ก็ได้นะครับ ลบไฟล์ของเก่านะครับเหลือไว้สักอันหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันจะ error ไม่ใช่ error มันจะฟ้องออกมาเนี่ยสมมติถ้าเราคลิกขวาเนี่ยมันจะไม่มันจะมือคือใน Windows นึงมันอยากให้เหลือไว้หนึ่งชาร์ตนะครับ ชึบ ทำไมไม่ขึ้นไม่ขึ้น อันนี้เจอปัญหานะครับ ก็ต้องมาลองดูกันนิดนึงว่าไม่ขึ้นเพราะอะไร มาลองไล่ดูเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของ background เนื่องจากผมก็ไปก็มาถูกไหมครับ อันนี้ก็คือคำสั่งชุดแรกที่เป็น candlestick มีคำสั่งเกี่ยวกับ background คำสั่งชุดนี้ก็มีเกี่ยวกับ background เพราะฉะนั้นผมจะต้องเลือกตัด background อันหนึ่ง นะครับ อันนี้เดี๋ยวโค้ดตอนที่ผมแปะให้มันก็จะหายไปแล้วแหละนะครับ ผมก็ปิดตัว background มีอะไรที่มันเป็น BG อีกไหม ดับเบิลคลิกนะครับ อ๋อ นี่อีกที่หนึ่ง inside ข้างในแท่งเป็นสีอะไร ผมใส่เป็นสีดำก่อนละกัน color S color black นะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวผมตัดชุดนี้ออกไปให้เลยนะปึ๊บ นะครับ save ซิ5มาแล้ว candle 15 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องไปตัดโค้ด ชุด ที่มันซ้ำ background ออกให้หมด ก็เหมือนเดิมครับ นี่เลย copy นะครับ จะได้ง่ายๆฟึบ15 วาง นะครับ ลอง save ซิ แล้วก็มากด 15 ดูซิ โอเค 15 15อ้าวลืมเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ลืมเปลี่ยนตัวเลขของตัว 5 นาที นี่ไงนะครับ นะโอเค ก็ ก๊อปให้หมดเลย ถ้าอย่างนั้นจะได้ทวนทีเดียว 30 30 เปลี่ยนแล้ว ตัวนี้ก็ ผ่านโค้ดชุดใหม่ลงไป ตัวนี้ก็ผ่านโค้ดชุดใหม่ลงไปนะครับ เรายังไม่ได้ไปพูดถึงเรื่อง การเขียนโปรแกรมอะไรเลย เราเน้นใช้งานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพอเล่นไปลึกๆ เล่นไปนานๆ อยู่กับมันเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเริ่มเข้าใจว่าเหมือนที่ผมเดาเมื่อกี้สีตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนแท่งอะไรมันเป็นยังไงนะครับ เราอยู่กับมันมันก็จะ เข้าใจมันถึงไหนละ 2 ให้4นะครับทึบกด save ไปเลย B1 B1 ก็ วางกด save อันแรกนี่จะใช้เวลานานหน่อยนะอุ้ย นะครับเดี๋ยวพอเราได้โครงสร้างตัวนี้เสร็จ เราทำพวก MACD พวก Heikin Ashi อะไรต่างๆ ADX นะครับที่ผมใช้บ่อยๆ มันก็จะไวขึ้นนะครับ มันโอเคจบไหมนะครับ อ่ะเซฟหมดแล้วย่อไปก่อนเหมือนเดิมเอาใหม่เลยปิดคลิกขวากด C นะครับ5นาทีถูกต้องไหมเอาไม่ถูกอีกแล้ว ชึบขึ้นมา5นาที ทำไมมันขึ้น15เราก็มาไล่ดูปึ๊บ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  ผมไม่ได้กด save ไงนะครับ เอาใหม่สิ close 5นาที มาแล้ว5มิลนะครับ5มิล15ถูกต้อง นะ30 1ชั่วโมง2ชั่วโมง4ชั่วโมง D1 นะครับ กดตัวบนไป D1 เข้าได้ไหม daily นะครับ ผมทำประมาณนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนี้เราก็จะเห็นแล้วว่านะเราสามารถที่จะ อ่านแท่งเทียน นะครับ ผมย่อ แบบนี้นิดนึงเราจะได้เห็นชัดขึ้น เหมือนที่ผมใช้บ่อยๆนะครับพอดีเราเพิ่งมี Windows เดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแท่งเทียนเนี่ยเป็นอย่างนี้เวลาที่ผมอ่านเซตถูกไหมครับผมก็จะเห็นแล้วว่า5นาทีมันเป็นยก high ยกปุ๊บขึ้นมาโอเคแต่3แท่งนี้รวมกันก็คือ1แท่งนี้แสดงว่า15นาที โอเคก็คือขึ้นไป1แท่งแท่งนี้คือ30นาทีก็คือไอ้แท่งนี้2อัน ถูกไหมรวมกันเป็น1ชั่วโมง1ชั่วโมงก็คือ2แท่งนี้รวมกันเป็น1แท่งนี้ถูกไหม2ชั่วโมงก็คือ2แท่งนี้รวมกันเป็น1แท่ง4ชั่วโมงนะครับก็คือ2แท่งนี้ไอ้แท่งนี้รวมกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกอ๋อแสดงว่าตัวเนี้ยนะครับมันกำลังค่อยๆฟอร์มตัวขึ้นมานะตาม time frame ต่างๆนะครับอันเนี้ยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันก็คือว่าการที่จะเกิด time frame ใหญ่ที่จะเปลี่ยนเป็นรูปร่างมันก็เกิดจากการสะสมตัวของ time frame ย่อยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เราจบแล้วนะเรื่องของการทำตัว candlestick นะครับแบบ multi time frame นะแล้วก็คลิกขวาไว้หน่อยนึงบอกว่า อันนี้เป็นคลิกขวาที่ชีตนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ฟังวิดีโอที่ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของตัว layer เรื่องของชีตต่างๆก็ลองย้อนกลับไปทวนดูได้นะ ก็ save ไว้หน่อย candle นะครับ ผมได้แล้ว candlestick ทีนี้สมมุติว่า ผม จะทำแบบ moving average นะครับใช่ไหมโจทย์อันที่ 2 โจทย์ตัวต่อไปของผมคืออะไรเดี๋ยวนะขออนุญาตเช็คต้นฉบับมา ผม โน้ตไว้ก็คือ candlestick การใส่ label ผมใส่ให้ดูไปแล้วนะสองอันนี้เสร็จไปแล้ว ตัวต่อไปอะไรเอ่ย MACD แล้วก็ Heikin Ashi ใช่ไหมครับ MA MACD ไว้ข้างหลังนะ มาทำ Heikin Ashi เล่นกันก่อนนะครับ เห็นไหมแผนเราเปลี่ยนได้นะครับ